สบายดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชม ได้เวลาหาแนวกินแลงอีกแล้วบาดนี้ นะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้นึ่งข้าวครับบ่ได้ใส่ข้าว หุงข้าวเจ้าทุกมื้อนี้สิกิน เมนูป่นกบนะครับป่นกบ ปิ้งแล้วก็มาต้มใส่น้ำปลาแดกนะครับ พิถีพิถันแน่มื้อนี้คั่วพริกดิบใส่กระเทียม ธรรมดาบ่เฮ็ดดีปานนี้ดอก <laughs> มื้อนี้ก็ป่นกบสิกินกับนี่แหละครับ ผักกะเดา โหดกินโหดกินแซ่บผักกะเดาหวานมันว่ามันบ่ขม <laughs> นะครับ เอาเมนูป่นกบสิเป็นในมื้อนี้เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน ก่อนที่เฮ็ดอาหารกับนี่นะครับ ของแท้ ยาดองเฮา เอาจักเป็กก่อน <laughs> โอ้กินยาก ป่นกบคันเราจะกินเสียเนี่ยเราก็ต้องเอากระดูกออกครับอย่าไปเอากันกระดูกใส่น้ำมัน กินยาก แต่พอกบใหญ่จังซี่ กระดูกมันแข็งเราก็แกะเอาแต่เนื้อมัน ป่น พิถีพิถันจักหน่อยครับเดี๋ยวของกินดอก นี่กินกับข้าวเจ้า แต่กินกับเจ้าต้องป่นแหลวจักหน่อย บ่คือกินกับข้าวเหนียวเด้ข้าวเหนียวต้องตุ้ยๆกินกับข้าวเจ้าต้องป่นให้มีน้ำ สีเหลวๆจักหน่อย พอจะ ตักหวดกับ ข้าวเจ้า ก็ค่อยแกะไปนี่นะครับ แกะเอาแต่เนื้อมัน กระดูกก็แยกออก โดนเตะบ่ได้จนนี่แกะแล้ว <laughs> กบตัวใหญ่ครับ แกะเอาแต่เนื้อมัน กบนี่ก็กบเลี้ยงไปแต่กินครับ อยากกับ อยากต้มก็ต้มอยากป่นก็ป่น บ่ได้ขาย ตอนนี้มันบ่ใครกินเหยื่อก็ต้องอยู่ไง บ่รู้จะเบิ่งดอกว่าไงมันอยู่ไงแบบใดเฮ็ดไงมันอยู่แบบใด อยู่ไงเดี๋ยวหุยเด้ครับ มื้อรุ่นสิไปถ่ายเบิ่งดอกหม้องมันอยู่ไงหม้องผมเลี้ยงกบ อยู่นี่ ทุกอย่างมีแต่เก็บกินนะครับหมู่ผักมี4ใบ เก็บอยู่สวนครัวเฮานี่ล่ะ กบเลี้ยงมันตลอดครับ นี่เองมันเอามันเข้าฟักนี่มันบ่ใครมีขี้ปานใดเด้ครับมีแต่ไส้ เลยเพราะว่ามันบ่ได้กินอาหารมันจำศีล จำศีลเนี่ย ก็เฮามาเฮาต้องฆ่ามันก็ต้องแผ่เมตตา แล้วก่อนฆ่าสัตว์ทุกอย่างนี่ผมต้องแผ่เมตตาเด้ครับก่อน แต่ว่าที่ อัน ฆ่าตัวน้อยๆนี่แผ่ทุกตัวก็บ่ได้แผ่เสียเดียวพอ แผ่เมตตา ก็สัพเพสัตตานี่นะแผ่ให้มัน จะได้เป็นอาหารเฮาได้อยู่ได้กิน แต่เฮาแกะกันเอาแต่เนื้อไปตำนี่มันก็นิ่มมันก็สินิ่มบ่มีแนวว่า มาของ ยามกินก็บ่ได้มาของเคี้ยวกระดูกบ่ได้เก็บออก มันแต่เนื้อทั้งนั้น มันก็แต่เนื้อ มันกระดูกมันก็แยกออก มันก็สิแซ่บ แต่ละมื้อเขากิน ตื่นขึ้นมาก็กินมันจะได้กินคือหลวงพ่อพระธุดงค์ไปว่าหั่น บ่กินก็บ่แล้วพอได้กินยาไป นี่ผู้เฒ่าผู้สูงอายุมันก็ต้องตำเป็นแหลกๆนะครับ นี่ป่านนี้เขาก็ ลืมตำตะแกบกบแล้ว เทลงไป นี่พริกดิบ กระเทียมหัวหอมขั่ว อุปกรณ์บ่มีหยังหลายเลยครับ มีพริกกระเทียมหัวหอม แล้วก็กบ ก็ต้มน้ำปลาแดก แต่ผงชูรสขาดบ่ได้หรอกว่าผงชูรสแป้งนัวประเทศลาวว่าเอิ้น แป้งนัว บักพริกเพิ่นเอิ้นบักเผ็ด เพิ่นเอิ้นตรงๆนะครับเพิ่นบ่เอิ้นบักพริกนี่ประเทศลาวเอิ้นบักเผ็ด ผงชูรสกับแป้งนัว ตำก็จะบ่พริกกับหมูกระเทียมหัวหอมที่ละเอียดนะครับจะค่อยกบลงไป แล้วเอากบลงไปมันก็สิบ่ละเอียดเพราะว่าตำมันนี่ซะก่อน เนาะแหลกแล้วก่อนจะเอากบใส่ โอ้ยจังเบียก่อน <laughs> ยาดอง สุราเมรยะนะครับมันอยู่ในศีลห้าอยู่แต่อย่ากิน ให้มันติดกินเพราะเป็น บำรุงร่างกายเพราะกินข้าวแซ่บ กินหลายมันเกิดโทษ อันนี้สุดยอดเด้ครับนี่ ผู้ใดบ่เชื่อมาลองเบิ่ง ผักกะเดาก็หลายเด้ครับนี่ผู้ใดอยากนะมาเอาไปกินเด้อ นี่ขนาดมื้อนี้ขี่รถนำทางก็ให้พี่ให้น้องไปแล้วดินี่อันนี้บ่ทันบ่มื้ออื่นดอกนี่ ก็ไปพี่ให้น้อง เพราะว่าตอนนี้ผักกะเดาหลาย ผู้ใดก็มี เฮาก็เอาเนื้อใส่ครับกระดูกเฮาออกไปครับพี่น้องเลยนะ แล้วก็ตำให้มันละเอียดพอละบาด จั่งใส่ต้นหอมใส่ผักชีกิน อันนี้เฮ็ดเพื่อความม่วนนะครับ <laughs> เฮ็ดให้มันเกิดความสุขเจ้าของจั่งซีเรียส เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาอยากหยังเฮาเฮ็ดกิน ธรรมดามื้อนี้ว่าสิลาบเป็ดเด้มื้อนี้หาเป็ดบ่ได้ เลยได้มาป่นกบนี่ล่ะ วันอาทิตย์ ว่างบ่ได้หาเป็ดมา ลาบ กินกับแซ่บ แล้วมื้อใดเฮ็ดลาบเป็ดสิ เฮ็ดให้เบิ่งดอกสูตร ครูมวลชนนะครับ แต่ละคนเฮ็ดบ่คือกันในลาบเป็ด เขาได้มาขอสูตร มาจากกรุงเทพฯเลยครับมาขอสูตรลาบเป็ดผม <laughs> มันไปเปิดร้านลาบ มาเอาสูตรนำผมนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้เอาสูตรป่นกบก่อนนะ ส่วนมากผมไม่ได้กินมีแต่เฮ็ดบ้านๆนะครับ คือการไปซื้อตลาดผมบ่ค่อยซื้อนะครับ มันคนละรสชาติครับผม เฮาเฮ็ดกินเองเนี่ยมัน ยังถืกรสชาติเฮา จักซุปหน่อไม้จั่งซี้ คันจำเป็นอีหลียังไปซื้อมา ซื้อมาต้องปรุงใหม่เด้ครับ เพิ่นบ่ใส่ใบผักอีตู่ให้ เฮาก็ต้องมาปรุงใหม่จั่งมาซุป แนวเพิ่นเฮ็ดขาย เฮาเฮ็ดกิน นี่ตำแหลกแล้วเฮาก็มาเอาหัวหอม ต้นหอมใส่ในบาด ใส่ลงไป ใส่ผักชีกินบาด ผักชีกินก็เอาลงไป ให้มันได้หอม แซ่บๆ นี่ขาดบ่ได้คือแป้งนัวนี่ ใส่พอประมาณ บ่ใส่หลาย ตำแหลกละเอียดแล้วครับ บาดนี้ บาดนี้ก็นำปลาแดกใส่ ต้มปลาแดก ต้มกบนั่นน่ะ นี่เฮ็ดแล้วในจักหน่อยเฮ็ดกินกับข้าวเจ้า จบพอดีครับบาดนี้ เพราะว่าผงชูรสก็ใส่แล้ว มันต้องซีมมันว่าต้มปลาแดกมันเค็มเนาะ ต้องซีมซะก่อน แซ่บอยู่ครับ แซ่บแล้ว แต่ว่าต้องเพิ่มน้ำปลาจักหน่อย จบ บัดนี้ก็เตรียมตัวตักใส่ถ้วยกินตัว เท่านี้แหละครับ ป่นกบ ปิ้งกบป่น เอ้า คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สำบายดี